อ๋อมันหนาบอกครับเลยตอนไหนไหม มาเอาผักกระเฉดน้ำครับไปปล่อยใส่ สระตัวเอง ขอตะปูนะครับเด้อตะปู ลูกหลานขอ เอาผักกระเฉดน้ำไปปล่อยใส่หนองพ่อให้ปลาได้กิน พ่อให้คนได้เก็บกินเด้อปูเอ้ย ทุกคนว่ามันจะเกิดไหมนี่ มันเกิดอยู่บ่สร้างจ้อย
เกิดเกิดไปกินน้องมันติดเลย
เต้ไม่
ว่าได้ปลูกก็ยังไง
มันมาได้ปลูกใส่ดินหรอมันบ่
บ่เนี่ยวานลงมันแค่ทีเดียว
เต้ คันว่าเอาก็เอาหลายหลายที่สร้างจ้อย
มักงอนตัว
มักย่อง
มันมาหอนหรอก
อันนี้สระหมู่บ้านนะครับ ที่ทำน้ำประปา ตอนนี้แทบที่จะไม่ได้ทำน้ำประปาแล้วแหละเพราะว่าประปาภูมิภาคมาแล้วมามาเอามีดมาถือมา ถือไปมา เดี๋ยวตัดอีกเดียน เป็นแต่ศูนย์ก็ยังที่หอบขึ้นมาและติดอยู่แค่เดียว <laughs> เออ
โอ้สำนีกาแฟครับ
อืมฮะ
โอ้ยนั่น
เป็นยังไงเดี๋ยวนี้ อีหลีวะติดอีหลีเห็นวะ
เข้มไหม
<laughs> วันนี้มาจอยจอยน้อยครับจอยใหญ่ยังไม่มา
สรุป
ใช่ไงสลบ ช่างประจำทีมงานสอเสียบดาก ว่าจะพาเปลี่ยนแหนบเองไม่ไหวครับก็เลยจะเอา แหนบไปเปลี่ยนที่ นู่นละ ปะไปทั้งท่านละ เปลี่ยนที่ กับช่างครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเราจะไปปล่อย ทิ้งยังไง พี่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 ทางหลังทางหลัง ต้องเอาใส่ทางหลัง เห็นมันแพ้อยู่ข้างหลังสิ โอ้ยคิดหอดผู้จัดการเห็นมันต้นคำแปรไหม ลงนี่ก็ได้เจ้า ลงไป เออ น่าจังสิแล้ว
รถออกเองมัน
เอ้
แล้วมันก็เยืดออกมันนี่มันออกเองเลย
เพื่อนน่ะแม่นบ่บูจังสิสะจังหน่อย
เข้ากันได้ตัว
เลิกได้นั่นเลิกได้นั่น <laughs> ปล่อยมาโหลด
มันออกเองมันถึงน้ำมัน มันมีเกียร์อยู่
เจ้
นี่ไปเองมันจะ
ไปเฮายางไปลง
นี่อันพวกมันอยู่อยู่ขามัน เป็นผมน้ำมันใส่ของไผมัน
เอายางไปลง
ตรงไหนเพี่
เออไปลงในโกดังพุ่นละ เอาเปิดนะ เดี๋ยวถอยเขา อ๋อก็มวยเถอะ โอเค ยังอยู่ดีกันครับทุกทุกคันเลย
โอ้กระป๋องนี่ก็ละ
เปิดเอาไปเลี้ยงไว้หางรถไถตั้งไว้เลี้ยงตั้งไว้ โอ้ยแต่บางทีพอเอ้ยย่ำเขาจะมาสูบน้ำเดี๋ยวขนออกบักหลายด้วยนี่ เอามามือละหน่อยแต่ว่าย่ำขนเดี๋ยวขนหมดมือ
เดี๋ยววันรถน้ำเลย เฮ้ยไอ้ตัวนี้แน่นอน แนวไปมาแนวไป
เออเอาแหนบลงนี่ละเออ ดากรถนี่ละเพราะว่าเขาจะเอาไปน้ำ โอ้ยจะกะเล่าเด้อหนักดิ หนักถึงหนักถึงหนักมาก
ว้าย นี่เหรียญอะไรตัวนี้
ถิ่มลงถิ่มลงมาก่อนลงมาเลี้ยง เออ อืม เอ๊ะ หาเลี้ยงไงเดี๋ยวนะ หาเลี้ยงไงจะของไปเอาไก่นะ
ถ้ามากันกินวันไป มันกินลงไงไม่โค้ยางลงอย่างเงี้ย
เออ
แม่เรากลางถนนมาแล้วหัวมาเลย
พูดเลย
เอามาไปโค้มามา ไม่ไปเงี้ย
เอาไปมาจะเต็มโกดังแล้วของ เขาต้องสร้างห้องไว้ถ้าเก็บของตั้งหากเนาะ เขาไม่ต้องเอามาไว้นี่นี่เอา
ที่เพื่อนแล้วเฮียไร
บอกเขาต้องไปให้เขานอกพุ่น ก็ไอ้นั่นขึ้นไม่เลย ตั้งเหล็กขึ้นไม่เลย เป็นห้องเก็บของตั้งหากเลย มุ้งออกไปข้างหลังเนาะคุณนะข้างหลัง ต่อไป ตั้งเสาแนบขึ้นใส่กับเสาเก่าแล้วก็ยื่นออกไปเลยมั้ย
งานระยะเกาไปเลย
ระยะระยะเก่าเลย
รับเอา
อืม หกเส้น กิ่งสองเส้นเขาไม่แบบนั้น งานจิปาถะครับช่างจอยเดี๋ยวก็จะฝึกให้เป็น ช่างซ่อมรถครับเต็มรูปแบบ ตอนนี้เป็นจิปาถะไปก่อน
รถไถหน้าออกสี่ขั้นไปย้อนผู้เดียว
เนี่ยนะ <laughs> กันเดี๋ยว
เฮ้ยดี
เออ ไป บ้านบ้านเนี้ยป่าจะจะจะถวยนะ ไม่ได้ว่านสองมือหรอ กินบ่เหลือเวลาดอกตอนนี้มันก็กินหมดแหละ เอาถ้วยไปใส่วะ
สวยมันเนี่ย
เอ๊ะถ้วยเนี้ยปลาข่อยนี่แหละมันมันมีขายางใดวะ สองบกเออ
โอ้มันหลายแล้ว
โอ้ยมัน ปลาพวกจะเอาขึ้นหลายบันไดมือนั่น
หลายดิ
จะได้มาเผาขยะอยู่นี่ ไปทิ้งผู้อื่นเขาก็ไม่ทิ้งหรอก วางลงไปเลย เจ้าเห็นว่าข่อยเอาตะไคร้กับขามาเจ้าอย่าก้าวขาลงไปมองเปียกๆนั่น จะละมาลงไป จำมับดินั่นน่ะ
อ๋อนี่ไง
ยังยังหลายอยู่ยังหลายอยู่
ไปไปแค่ตกแต่ป้อเถือกไปได้ไหมเงินประคัด
ยังหลายอยู่
แง่ขาดที่มากินอยู่หัน
ปลาดุกยังถือว่าหลายอยู่เดี๋ยวไม่อีกโบกหนึ่งมาทางพี่ป่ะนี่ มันมีแต่ปลาดุกกินปลาหน่อยไม่ได้กิน
อย่าสนมึงด้วยล่ะไอ้คน
นี่ปลาดุกก็ยังเยอะอยู่นะ ขนาดเราออกไปกินน้ำบักหลายเลยดินี่ มันก็รอฟังเสียงพวกผมมาเหมือนกัน มันก็รอกินเหมือนกันครับ เกิดบ่น้อสร้างจ้อยพระเกษตรน้ำ เออ นั่นละเยี่ยม แม่งแป๊บเดียวว่ะบ่เหลือพ่อเม็ดว่ะทั้งนี่ บ่ได้กินดอกปลาน้อยข่อย ขันปลาดุกบ่อิ่มมันบ่ได้กินดอก เอาเฮามาเอาไปขึ้นไปกินอีกเฮามันยังหลายอยู่
ไอ้คนน่ะ พอดีตัวกลับมาแล้ว นี่ไปแล้ว
เอาขึ้นอีกจักหาหกตัวให้มันหมดไป โอเคครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ